สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผมพอดี ที่ได้ เกริ่นไว้กับพี่น้อง FC ครับผมว่าพ่อแสวงเพิ่นจะมีเลขพิเศษ มาให้ตอนเย็นๆเด้อครับผมครับเพิ่นว่าเขาดีมาก ครับเขาเจ้าเพิ่นส่งมาให้ พ่อแสวงครับผมครับก็จะมี ทางสายของเพิ่นครับพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นว่าเป็นเลขพิเศษเด้อครับผมครับ จะเป็นเลขชุดหรือว่าจะเป็นเลข สองตัวสามตัวจังใดเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันครับพี่น้องเนาะ ตำลาวพ่อแสวง แต่ว่าที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอไปคลิปร่วมเซียนครับพี่น้องก็จะเป็นเลขคำนวณของพอตั้งหากได้ครับผม ครับ คำนวณของพอก็คือได้เด่น9กับ0ครับพี่น้องเนาะเด่น9กับ0ครับ เด่น9กับ0ครับผมเลขของพอ ก็จะมี92 91 97 93 02 08 90 70ครับผม 992 904 979 908ครับพี่น้องพอมัก90 979นี่นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังนำกัน เลข พิเศษจากพ่อแสวงเด้อครับพี่น้องครับผม เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณเด้อครับผมพ่อแสวงและก็ที่มาของตัวเลขนำครับผมเพิ่นได้มาต้องขอขอบพระคุณที่มาของตัวเลขครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ตำลาวชุดพิเศษกับพ่อแสวงครับผม พ่อครับ
ฮัลโหล ครับ
ครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ เลขสายด่วนมาจังใดก็พ่อเลข
โอ้ยคือบ่คือเลขเฮาวะ
โอ้มาคือกันติพ่อ
บ่ไปคนละทางเลย
แต่ว่าเขาเจ้าเขาดีบ่พ่อ
โอ้ยเลขเข้าสามงวดซ้อนตัวเลขธูป
โอ้เป็นเลขธูป
เลขธูปเขา เออ
ครับเป็นเลขธูป
เลขธูปเพิ่นจุด
สามงวดซ้อน
เข้าสามงวดแล้ว
ตัดเด่นนำบ่พ่อ
เออตัดเห็นมันแต่ว่าต้องเพิ่มลดพร้อมเลย วันนี้มันได้มา115ไหม
115
เออ ที่บน 11อีกแต่ว่าหนึ่งเออหนึ่งต้องติดแต่หนึ่งกับ
115
เรียน6 6 6 6 5แล้วก็ เริ่มเรียนแบบนี้
ครับ เด่น665
เลย775ไปจังซั่นนะ770ไปจังซั่นนะหามันลดหามันหยังไป774ไปจังซั่นนะลดมันเคยลดเด้ งวดก่อนน่ะมันงวดก่อนมันจุดได้238พอได้ซื้อ823
อ๋อ
22 822ไว้นำ
เดี๋ยวแล้ว
ก็เลยได้
ที่พ่อจะซื้อนี่นะครับผม
เออ แล้วพิจารณาอยู่ที่ว่าสิซื้อเอาจะซื้อตรงน้ำหลา
115
เออตัดสองตัวน้ำ
ครับ15 11
เออ
115 15
จะ ลองจะ5 บาท 10 บาทแล้วจะเปลี่ยนหลายดอกเพราะว่ามั
ลองเมืองก่อนนะพ่อเนาะ
นบ่เข้ากันกับเลขซุมเฮาเลย
ครับ
แต่ว่าเลขมันก็มีอยู่หนึ่งแต่มันบ่มีกันเป็นเนื้อห้ากันเป็นล่างเด้อซื้อ61นำ61นำ
ครับ เลขพ่อมัน
61 71 51อ่ะ
เป็น9กับ0เนาะ
เออเลขศูนย์9กับ0
ครับ เขาเจ้ามาเป็นเลขหนึ่ง
มันเพิ่นเป็นเลขหนึ่งแต่ว่าต้องติดละสามตัวสองตัวต้องติดตัวหนึงอ่ะ
ครับผม
เลขเขาอ่ะ
ครับ
ตลอดเลย ต้องแปลงเอาเด้อ
ต้องแปลงเอา16 11 15แปลงเอา
แปลงเอา
ครับ แปลงเอาน้ำครับพี่น้องเนาะ เอาลองเบิ้งครับผมเพิ่นเอามาฝากเด้อครับพี่น้องเพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้ว งวดนี้ออกเบิ้ลอันเพิ่นให้เบิ้ลมา115ครับ แต่ว่าก็อย่าลืมว่า ซื้อขึ้นซื้อลงจักหน่อย ครับ
เพื่อ
ซื้อ
เขาอยู่พุทธเจ้าจะพ่อเรียนไร
ครับได้
ตัวละ 5 บาท 10 บาทพอได้ใครเอา
เพิ่นก็ให้มาทุกงวดบ่ครับผม
น้ำเขา ทุกงวดทุกงวดทุกงวด
ได้ทุกงวดเด้อครับพี่น้อง ได้ทุกงวดครับ
ได้ทุกงวด บางทีก็มาคำบางทีก็มานั่น
ครับผม
เอาเงินเที่ย 6 โมง
ครับ เอาจิฟ้าวลงให้พี่น้อง FC กันพ่อบัดนี้ ขอบพระคุณเด้อครับพ่อ
ครับครับพามันเขา
ครับผม
ไปซื้อกันเลยจัดไว้กันนี่ก็ได้ตัวละ10
ครับ
บาท 5 บาทกันละ
เดี๋ยวถ้าเลขพ่อเด้เลขพ่อเด้มักตัวใดคักๆ
มา97ตัวเดียวเลยแล้วเลขกันนะ
โอ้มัก97
ขึ้นมา97ได้เลยนะ
ครับผม97เด้อครับผม
ซุมมันก็มักซุมมันก็
97 เขียน
นั่นอยู่แต่ว่า มัก97หลายกว่าหมู่
ครับ97
79 97อ่ะ79 อ่ะ
ครับ 79เลขพอได้ครับผม โอเคพ่อ ครับเอา
ลองเบิ่งลองเบิ่งจะงวดก่อน
ลองเบิ่งครับผมลองเบิ่ง
เขาได้สู้งวดละ
ติดไว้น้ำจักหน่อย ติดไว้น้ำจักหน่อยครับพี่น้องติดไว้น้ำจักหน่อย
คันว่านั่นก็เบิ่งก่อนก็ได้ว่าต้องนั่นก็ได้
ครับ
ซ้อมมึงก่อน
คู่เดียวสองคู่11กับ 15
<coughs> เดี๋ยวมันเขา เลขหมด เออนี่แค่นั้นเลข
ครับผม เอา จิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมนี่เด้อครับผม เลขของพ่อแสวงชุดพิเศษครับพี่น้องเนาะคู่เดียว115 11 15เพิ่นว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงนำ ครับแล้วก็ ถามเพิ่นแล้วเป็นเลขธูปเด้อครับพี่น้องเป็นเลขธูปที่เพิ่นได้ มาทุกงวดเข้าทุกงวดครับผมครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าบ่ชนกับ เลขของเพิ่นครับพี่น้องเนาะ นี่คือเลขคำนวณพ่อแสวงเด้อครับผม 9 กับ 0 อยู่ในซองหลายอยู่เด้อครับพี่น้องเนาะ ครับ เซียนก็ตรงกันหลายอยู่ 9 กับ 0 นี่ครับ แต่ว่า 15 51 นี่บ่ค่อยเห็น นี่แหละครับผม แล้วก็นำเชียร์พารวยก็สอบถามพ่อว่าเพิ่นมักตัวใดครับผม ครับ เพิ่นมัก 97 เด้อครับพี่น้อง แต่เป็นเลขคำนวณเพิ่น 979 ครับ ส่วนเลขชุดพิเศษนี่ก็อย่าถิ่มเด้อครับพี่น้อง ติดไว้นำจักหน่อย เพิ่นว่าซ่อมเบิ่งก็ได้ หรือว่าจะติดไว้นำจักหน่อยครับผม เพราะว่าเพิ่นก็เข้าทุกงวด เพียงแต่ว่างวดนี้บ่ชนกับเลขพ่อ เพิ่นก็เลยก็ลังเลอยู่ครับผม ครับ เพิ่นก็มัก 15 16 จั่งซี้ครับพี่น้องเนาะ ซื้อขึ้นซื้อลงเอาครับ นี่นะครับพี่น้อง แนวทางตำลาวพ่อแสวงเด้อครับผม พ่อแสวงครับ พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ เพื่อเข้าครับผม พ่อก็เคยได้นำที่เพิ่นส่งมาให้ครับผม ที่เขาเจ้าส่งมาให้เพิ่น เพิ่นเคยได้นำ 115 11 และ 15 ครับผม เพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้พี่น้องซี่เบิ่งครับ นี่แหละครับผม เลขของพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งเทิงเลขชุดคำนวณที่เพิ่นมาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลังจากที่หายไปหลายงวดครับ พร้อมกับเลขชุดพิเศษครับผม เอา ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง เลขที่เก่ามาเชียร์ประกบคู่ให้พี่น้องซี่ครับผม เซียนกระทุ่มแบนกับอาจารย์คนโคราชครับพี่น้องเนาะ คลิปก่อนหน้านี้ลองติดไว้นำจักหน่อยครับผม เพราะว่าเลขเพิ่นประกบคู่กันเข้าดีเด้อครับผม ครับ เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับ ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง สวัสดีครับ